ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2565 ผมนายเกรียงศักดิ์ ประทีปวิสุทธิ์ ผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า ขอถือโอกาสนี้อวยพรส่งความสุข ความปรารถนาดี มายังพนักงานพี่ๆน้องๆทุกท่าน ในปี 2564 ที่กำลังจะผ่านพ้นไป ต้องขอขอบคุณพี่น้องพนักงาน ลูกจ้างองค์การคลังสินค้าทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจ ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ เพื่อผลักดันองค์กรของเราให้ก้าวหน้ามา ซึ่งได้ผล ลุล่วงเป็นตามลำดับ ตามพันธกิจเร่งด่วน คือการซ่อมสร้างเพิ่มและสะสาง ต้องขอขอบพระคุณ ในการทุ่มเทเหล่านั้นของพนักงานพี่ๆน้องๆทุกคน อย่างไรก็ตาม เรายังมีพันธกิจที่ยังต้องสืบสานสะสางกันต่อไป ในปี 2565 ก็ อยากส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พร้อม ทั้งกายและใจในการขับเคลื่อนองค์กรอันเป็นที่รักของเราแห่งนี้ในปี 2565 สุดท้ายนี้ขอเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพบูชา อวยพรให้ทุกคนเปี่ยมด้วยจตุรพร อายุวรรณะสุขะพละ สมปรารถนาทุกประการ ทำการสิ่งใดให้สำเร็จลุล่วง สมดังมุ่งมั่นปรารถนาในปี 2565 ตลอดทั้งปีนี้ด้วย ขอบพระคุณครับ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรมย์ ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ